ครับ สวัสดีครับ เหรียญเก่าโบราณ เหรียญสตางค์รูเนื้อทองแดง เป็นเหรียญที่มีราคาสูง เหรียญหนึ่งสตางค์รูเนื้อทองแดง จะมีรูอยู่ตรงกลาง เป็นลายจักร ซึ่งเหรียญหนึ่งสตางค์รูเนื้อทองแดงดูแค่ปีพศ ก็มีราคาถึงหลักหนึ่งหมื่นบาท ซึ่งเหรียญปีพศที่มีราคาคือปีพศ สองสี่หก สี่ หลายท่านมีเหรียญเก่าโบราณเก็บไว้จำนวนมาก แต่ก็ไม่ได้ใช้และก็ไม่รู้ราคา หรือว่าปีพศไหนที่ มีราคา ลองค้นหาเหรียญของท่าน แล้วดูแค่ปีพศ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เหรียญหนึ่งสตางค์รูเนื้อทองแดง ราคาสูงถึงหนึ่งหมื่นบาท